น่ากินมากๆค่ะ ทอดไม่ทันเลยค่ะ
ชิ้นละ12บาทพี่ราคาเดียว ชื่อแป้งนุ่มพี่ อันนี้ปูอัดมายองเนสครับไส้ก็มีพี่ไส้ก็ 12บาทราคาเดียวเลย
อันนี้ ค่ะ ปวดมายองเนส ว้าวโอ้โห นี่ทอดขึ้นไม่ทันเลยค่ะ
มายองเนสพี่ นี่เนยสด
อันนี้ทำเองทุกอย่างเลยเหรอคะเนี่ย
ทำเองครับพี่
โอ้โห
รับมาจากพ่อ
ค่ะ แสดงว่าต้นตำรับคืออยู่กับที่พ่อใช่ไหมคะโอ้
<laughs> รับมา ใช่ครับอยู่กับพ่อตาครับใช่
โห ยังใหญ่อะ ตลาดนี้ประมาณวันละกี่ชิ้นนะคะเนี่ยรวมทั้งหมดเลยอะ
วันนี้เอามาประมาณ600-700ชิ้นได้
600-700ชิ้นได้
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ค่ะชิ้นใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตั้งอยู่กันที่ตลาดนัดท่าดินแดงนะคะ จังหวัด กรุงเทพ พระมหานคร คุณผู้ชมนะคะบ้านนอกเข้ากรุงปะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมร้านบิ๊กโดนัททอดนะคะ ก็ลูกค้านี่เยอะเลยนะคะ เป็นโดนัททอดนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมไปเดี๋ยววันนี้ตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ร้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม อุ้ยน่ากินมากๆเลยนะคะ วันนี้ตักมาก็คือแบบเดินผ่านร้านอะ ร้านเขาขายดีแล้วก็ลูกค้าคือเยอะมากๆเลยนะคะ
ยังกำลังจะทำครับ
น่ากินมากๆค่ะ ทอดไม่ทันเลยค่ะ
ชิ้นละ12บาทพี่ราคาเดียว
น่ากินมากเลยค่ะคุณผู้ชม ตลาดนัดท่าดินแดงนะคะ
ชื่อ
เป็นโดนัททอดนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ
ก็ปูอ่ะ
โอ้ยชิ้นใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
12 บาทพี่ราคาเดียว
สวัสดีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
แม่ค้าคนสวยจ๋า สวัสดีค่ะ ราคาเดียว 12 บาทเหรอจ๊ะตัวเอง
ใช่ครับผม12บาทราคาเดียวเลย
12บาทราคาเดียวเลย นี่ค่ะ
ทอดใหม่ๆพี่แป้งนุ่มครับ
ค่ะ อันนี้เริ่มเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ประมาณถึงตลาดก็ประมาณบ่ายสามครับบ่ายสาม 4 โมงทอด
ค่ะ ถึงประมาณ
2-3 ทุ่มก็เก็บ
2-3 ทุ่มเลยเหรอ ค่ะ
ใช่ถ้าหมดไวก็6 โมง7 ทุ่มนึงก็กลับแล้ว
โอ้
<laughs> แล้วแต่ที่
ค่ะ มาขายวันอะไรบ้างคะ
จันทร์พฤหัสเสาร์ครับ
จันทร์พฤหัสเสาร์3วันเลย ก็คือที่นี่เขาจะมี3วัน
ใช่ ที่นี่มี3วัน
ค่ะ น่ากินค่ะคุณผู้ชม เขาจะมีแบบหลากหลายเลยค่ะ
ครับ
ไก่หยองมายองเน
ชิ้นละ 12บาทพี่โดนัททอดครับแป้งนุ่มพี่รับประกันแป้งเลยทอดใหม่ๆครับ
ส ทอดใหม่ๆร้อนๆค่ะ อุ้ยชิ้นใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม ดูดิ อย่างนุ่ม
ชื่อแป้งนุ่มพี่ อันนี้ปูอัดมายองเนสครับไส้ก็มีพี่ไส้ก็ 12บาทราคาเดียวเลย
อันนี้ ค่ะ ปวดมายองเนส โอ้นุ่มๆฟูๆเลยค่ะ
แป้งนุ่มไม่อมน้ำมันพี่รับประกันแป้งเลย
รับประกันแป้งเลยนะคะ
ปูอัด ใช่
อันนี้ก็จะเขียนแบบชื่อไว้นะคะกันลืม
ใช่เป็นไส้ไว้เพราะว่ามันยังงงอยู่
ค่ะ นี่ อันนี้เป็นอะไรอะคะ
ปูอัดครับอันนี้แฮมมายองเนสครับพี่
แฮมมายองเนสค่ะ
ใช่
12 บาททุกอย่างจ้า ส้มตำได้นะ ไส้กรอกนะ
ครับแฮมกำลังทอดครับพี่นาทีหนึ่งครับ 2 บาทพี่ราคาเดียวเลย
ชิ้นใหญ่มากค่ะ แล้วนอกจากที่นี่นี่ไปขายที่ไหนบ้างอะคะตัวเอง
ครับก็จะมีท่าพระพี่
ท่าพระ
ตลาดท่าพระใช่
อ๋อเป็นตลาดท่าพระค่ะวันอะไรอะคะ
ท่าพระจะมีวันอังคารครับ
วันอังคาร
ที่ประจำใช่วันอังคาร
จ้ะ
กับวันศุกร์
กับวันศุกร์
ใช่
อยู่นี่3วัน
ครับผมมี 3 วัน
ค่ะ อุ๊ยน้องเขาจะแบบฟูๆเลยนะคะ
ใช่ครับผมจะขึ้นมาเลย
อืม
แป้งนุ่มพี่
อุ๊ยชิ้นใหญ่มากค่ะ ว้าวโอ้โฮ ฟูมาก
เนยกำลังทอดครับอันนี้เป็นแฮมมายองเนสพี่
ทอดขึ้นไม่ทันเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะคุณผู้ชม ทอดขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
นี่เนยสด
อันนี้ทำเองทุกอย่างเลยเหรอคะเนี่ย
ทำเองครับพี่
โอ้โฮ
รับมาจากพ่อ
ค่ะแสดงว่าต้นตำรับคืออยู่กับที่พ่อใช่ไหมคะอ๋อ
<laughs> รับมา ใช่ครับอยู่กับพ่อตาครับใช่
ตอนนี้คุณพ่อก็ยังขายอยู่ใช่ไหมคะ
ขายอยู่ครับ
อืมจะอยู่โซนไหนอะคะ
แต่ว่า แถวบางปูครับผม
อ๋อ
บ้านอยู่แพร่กษา
ที่ไหนนะคะ
แพร่กษาครับ
ไม่รู้จักค่ะตัวเอง
บางปูอ่ะ
อ๋อโอเค
<laughs> อยู่บางปูเลย
เอาจริงๆเอาจริงๆเรามาจากสระบุรีค่ะ
ปากน้ำ โอ้มาไกลเลย
เพิ่งจะแบบ เข้ากรุงเทพอันนี้เอาดีๆ
อ๋อ
<laughs> จริงค่ะเออนานๆทีนะคุณผู้ชมเราจะเข้ากรุงเทพนะคะอืม
ลองมาเที่ยวกรุงเทพดู
ใช่ค่ะ เบื่อพอดีแบบเบื่อรถติด <laughs> จะไม่ค่อยเข้าในเมืองเท่าไรนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ประจำเลยนะคะ ใช่ไหมอะตัวเองตรงเนี้ย
ยังผมยังไม่ได้เลยแต่จะอยู่ล็อกนี้ใช่อยู่ล็อกนี้หน่อยเดินหาหน่อยพี่
อ๋อต้องเดินหาหน่อย ค่ะอืม
ครับอันนี้เป็นเนยสด
เนยสดมีหน้าแบบ signature ไหมคะเนี่ยแบบขายดีมากเลยอะแบบอันดับ1 เลยอะใช่
เนยสดเหรอ น่าจะเป็นเนยสดเนี่ยแหละ
เนยสดเฮ้ยเราต้องลองแล้วเนยสดนะคุณผู้ชม
ใช่ เนยสด อันนี้แฮมมายองเนส
ค่ะ ใช้เวลาทอดไม่นานเลยค่ะ
ไม่นานพี่
แล้วน้องก็จะฟูขึ้นแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โฮ ยังใหญ่อะ
อืม
ชิ้นใหญ่มากค่ะ
โทษนะพี่อันนี้มาไกลให้ดูทีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เนยสด โอ้ยร้อน
ข้างในจะเป็นอะไรอะคะ
เป็นเนยนมน้ำตาลผสมใช่อุ้ย
เป็นลาวาเหรอคะ โอ้
เป็นลาวาเลยพี่
ตกใจหมด <laughs>
ตกใจตกใจ มาไกลให้ดูหน่อยนี่เนยสด
อา โอ้โฮเขาจะเป็นลาวาแบบนี้เลยถึงว่าขายดี
ใช่ ครับอร่อยพี่ อร่อยอันนี้ให้ดู
ตัวเนี้ยขายดีเลยค่ะ
ครับชิ้นละ 12 บาทพี่เนยสด
อื ม พ่อค้าให้ดูไส้เลยคุณผู้ชม
ส่วนมากคนก็ชอบถามเนยสดเป็นยังไงเป็นยังไงผมก็
อ๋อก็คือแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวตั๊กพาไปชิมนะเนี่ยเดี๋ยวตั๊กเอาตัวนี้ไปด้วยเออเขาจะมีแบบความแบบลาวาออกมาเลยอะคุณผู้ชม่
ครับ ชิ้นละ12 บาท ใช
อืม
ชิ้นละ12 บาทพี่โดนัททอดครับ เนสครับ
ปูอัดมายองเนสค่ะ อันนี้ตัวเองขายมากี่ปีแล้วอะจ๊ะ
ผมประมาณ5 ปีแต่ถ้าเป็นพ่อขายมา10 กว่าปีแล้ว16 ปีได้
โอ้คุณพ่อ10กว่าปีแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้พักอยู่บ้านแล้วทำให้ลูกทำบ้าง
ค่ะ <chuckles>
ชิ้นละ12 บาทที่ราคาเดียว
อืม โอ้โฮ ตลาดนี้ประมาณวันละกี่ชิ้นนะคะเนี่ยรวมทั้งหมดเลยอะ
วันนี้เอามาประมาณ600-700ชิ้นได้
600-700ชิ้นได้
ใช่ครับ
โอ้โฮ เนี่ยชิ้นใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม อย่างนุ่มดูด้วยตาเปล่าคือรู้เลยว่าน้องนุ่มมาก
แป้งนุ่มพี่ นุ่ม อันนี้ผมจับเบามากเลยนะ
ค่ะไม่งั้นจะแบบเสียทรงไปเลย <chuckles>
ใช่ ใช่เสียทรงผมจับเบามากเลย
ค่ะ อืมน่ากินมากค่ะ แล้วตัวนี้คือยังได้เปิดรับพวกสอนพวกแฟรนไชส์อะไรไหมอะคะตัวเอง
กำลังจะเริ่มทำครับพี่
กำลังจะแบบเริ่มๆใช่ไหมคะตอนนี้อืม
ใช่ครับ ยังคิดไม่ออกยังไงบ้าง เนยสด เอ้ยปูอัด
เนย
ปูจืด
แล้วจะดูยังไงเนี่ยตัวเอง
ปูอัด
เหมือนกันหมดเลยนะ <chuckles>
ใช่จริงๆผมต้องส่องไฟดูจริงๆกำลังเริ่มทำไปเรื่อยๆพี่ดัดแปลงไปเรื่อย
อ๋อ ค่ะๆอร่อยมากค่ะลูกค้าแวะก่อนจ้ะ12บาททุกอันเลย
ๆชิ้นละ12 บาท
นุ่มๆเลยค่ะ
<laughs> แป้งนุ่มพี่12 บาทราคาเดียว ไม่อมน้ำมันพี่รับประกันแป้งเลย
น้ำตาลได้นะ
มีแบบคลุกน้ำตาลด้วยค่ะ
มีแบบหวานน้อยกับหวานครับ ครับผมพี่สวัสดีครับ
น่ากินมากค่ะ ลูกค้าแวะก่อนค่ะ
ชิ้นละ12บาทพี่โดนัททอดครับไส้ก็12บาทพี่ ราคาเดียวเลย
สั่งได้เลยนะ
ครับ12บาทพี่ราคาเดียว
หมดไปหลายถาดแล้วค่ะ
ลอล่าเอานี้ออกหน่อย
วันละ 600ชิ้นนะคะ
อุ๊ย
ที่นี่นะคะ
ชิ้นละ12บาทพี่โดนัททอดครับ เอาไส้อะไรเหรอ อ๋อ อันนั้นไม่ใช่พี่ หยองหมด นี่หยองอยู่นี่พี่หยองมายองเนส
เขา
ครับ12บาทพี่ราคาเดียว
นี่เป็นโดนัทค่ะ
ครับ12บาทเลยพี่แป้งนุ่มครับ12บาทพี่ราคาเดียว ครับ ปูอัด ปลาหยอง
ตัวเองจ๋าเอา เนยสดสอง
ครับพี่โทษ
เอาอะไรดีอะ
ชิ้นละ 12 บาทพี่โดนัททอดครับ
อะไรดีตัวเอง แฮมเหรออันไหนขายดี ตัวไหนขายดี
ขายดี
เนยขายดีใช่ปะเนยสองอันแล้วก็
เนยโดนัทพี่
โดนัทโดนัทหนึ่ง
ใช่ ครับผมสวัสดีครับ
นั่นเป็นน้ำตาลไหม
อืม
ยันรีดยัน
แค่นี้นะค่ะมีถุงจ้า
มีเครื่องอย่างเดียวพี่
มาค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศฝนตกอ่ะตั๊กก็เลยมากินที่บนรถเนาะก็ชิ้นละ12อ่ะตั๊กว่าถูกมากเลยนะแล้วก็ดูน้องเนี่ยนุ่มมากเลยขนมปังดูคือดูนุ่มมากอ่ะนี่เอาอันนี้มา อันนี้จะเป็น ข้าวโพดเนยนะคะดูดิ โอ้โห อย่างใหญ่อ่ะถือหน่อย โอเค เดี๋ยวตักฉีกให้ดู ดูดิ โอ้โห ดูไส้ ชิมค่ะ ขนมปังแล้วกรอบนอกนุ่มใน ตัวข้าวโพดเนี่ยคือเขาจะเป็นแบบข้าวโพดแบบ บดละเอียดนะคะเนี่ย เป็นแบบครีมๆอร่อยนะ รสชาติจะออกหวานนิดๆค่ะ แต่ว่ามันจะมีหน้า signature เนี่ยที่ว่าหมดไวๆอ่ะคือ ตัว เนยสดเหรอ ทำไมเหรอ
เนยใบเตย
ไม่ใช่นะ เนยสดเดี๋ยวฉีกให้ดู แล้วมีโดนัทโดนัทนุ่มมาก คือเขาจะมีความแบบลาวาข้างในอ่ะ เนี่ย นะ จะเป็นเนยข้างในอะค่ะ หอมเนยมาก ตัวแป้งเขาจะเป็นกรอบนอกนุ่มในเพราะว่าตัวข้างนอกเนี่ยเขาจะเคลือบเหมือนเกล็ดขนมปังเนาะ เนี่ยกรอบ ชอบเลยค่ะเพราะว่า ตัวนี้หอมดี แล้วขนมปังนุ่มเนี่ย หอมเลย ชอบตัวนี้อร่อยอร่อย ค่ะใครที่อยากมาเที่ยว ตลาด นัดท่าดินแดง ที่นี่จะมี3วันนะคะมีจันทร์พฤหัสเสาร์ นะคะก็มาอุดหนุนกันได้เลย แต่ว่าวันนี้ตักเสียดายมากเลยฝนตก ไปแต่ที่คือฝนตกหมดเลยนะคะช่วงนี้ ค่ะก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวตั๊กต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะกดไลค์กดแชร์นะคะใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ตั๊กหน่อยนะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ